สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee Fashion นะคะ เจอกันทุกวันค่ะ จะออกคลิปทุกวันเลยค่ะ คลิปนี้มาทำเสื้อผ้าคลายร้อนใส่เองง่ายๆนะคะ ซึ่งจะใช้ผ้าที่เป็นเศษเล็กเศษน้อย มาผสมสีใส่กันนะคะ จะได้เป็นเสื้อสายเดี่ยวสวยๆ ผูกเอวข้างตัวค่ะ ด้านหลังจะใส่ยางยืดค่ะ ซึ่งจะทำไซส์ เอ็ม นะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ให้เตรียมกระดาษมาหนึ่งแผ่นนะคะ มาทำชิ้นหน้ากันก่อนค่ะ จากด้านบนให้วัดลงหนึ่งไม้บรรทัด แล้วก็ตีเส้นออกไปเลยค่ะ เส้นข้างตัว ฝั่งเข้าหาตัวก็วัดเข้าหนึ่งไม้บรรทัด ให้ตีเส้นเป็นความยาวของเสื้อ ห้าสิบเซนติเมตร ความกว้าง สี่สิบแปดเซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จากจุดนี้นะคะ ให้วัดเข้ามา ยี่สิบหกจุดห้า ด้านบนก็ ยี่สิบหกจุดห้า แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จากจุดนี้ให้วัดลง สิบเอ็ด เซนติเมตร ด้านนี้ก็ สิบเอ็ด เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จะเป็นจุดใต้รักแร้ค่ะ จากจุดใต้รักแร้ก็วัดลง สิบแปด เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันจะเป็นเส้นเอวค่ะ จากแนวเอวก็วัดลง ห้า เซนติเมตร แล้วก็วัดเข้าเก็บเอวนะคะ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ชายเสื้อขยายออก หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร จากจุดนี้ให้วัดออกไปนะคะ สิบสอง เซนติเมตร แล้วก็ให้โค้งนิดๆค่ะ จะเป็นส่วนของรักแร้ค่ะ จุดนี้ก็วัดเข้ามา หนึ่ง เซนติเมตร เพื่อที่จะใส่สายเดี่ยวนะคะ แล้วก็จากจุดนี้ก็ให้วัดขึ้น สาม เซนติเมตร แล้วก็โค้งเนินอกพอสวยงามค่ะ แล้วก็จากจุดใต้รักแร้ก็โค้งเส้นลงไปตามจุดที่กำหนดไว้ค่ะ จากชายเสื้อด้านล่างให้วัดเข้าไปห้าเซนติเมตร จุดนี้จะเป็นจุดป้ายนะคะ จุดนี้ก็วัดเข้าไปห้าเซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จากจุดนี้ก็วัดขึ้นมาสามเซนติเมตร แล้วก็ให้โค้งจากจุดนี้นะคะ โค้งนิดๆพอสวยงามค่ะ จุดนี้จะเป็นจุดที่ติดโบนะคะ ต่อไปก็ให้กดรอยนะคะ ให้พับนะคะในส่วนกึ่งกลาง แล้วก็กดรอยในส่วนนี้ แล้วก็ในส่วนที่เป็นรักแร้ ข้างตัว แล้วก็โค้งตามรอยที่กดรอยไว้นะคะ แล้วก็โค้งตามเส้นที่กดรอยไว้ค่ะ แล้วก็กดรอยออกมาเป็นสองชิ้นนะคะ ชิ้นที่หนึ่งคือชิ้นที่เต็มชิ้นหน้า ส่วนชิ้นที่สองคือชิ้นที่ไม่เต็มแผ่นนะคะ จะเป็นส่วนที่ติดโบกับชิ้นหลังค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนจุดกึ่งกลาง ต่อไปก็มาดูวิธีทำชิ้นหลังกันค่ะ ก็ให้ตีเส้นลงมาก่อนนะคะ จากด้านบนหนึ่งไม้บรรทัด ฝั่งเข้าหาตัวก็หนึ่งไม้บรรทัด แล้วก็วัดเป็นความยาวนะคะ สามสิบเก้าเซนติเมตร ด้านหลังจะเปิดหลังนิดหนึ่งแล้วใส่ยางยืดค่ะ ความกว้างของตัวเสื้อ ยี่สิบสี่จุดห้า ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จากจุดกึ่งกลางหลังให้วัดลง สามเซนติเมตร แล้วก็โค้งด้านหลังค่ะ ชายเสื้อวัดออกมา หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร จากจุดนี้ก็วัดลงมาเป็นเส้นเอว สิบแปด เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ เก็บเอวหนึ่งเซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นไปที่เส้นชายเสื้อค่ะ ด้านนี้ก็เก็บเอวหนึ่งเซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นโค้งนิดๆนะคะ แล้วก็ตีเส้นไปที่ชายเสื้อค่ะ ส่วนด้านหลังก็จะใส่เป็นยางยืดนะคะ เป็นเสื้อที่ทำได้ง่ายมากๆค่ะ สายเสื้อก็จะอยู่กึ่งๆกลางนะคะ วิธีวางผ้าชิ้นหน้าก็วางผ้าสองชิ้นนะคะ ก็จะเป็นสองสี อีกสีหนึ่งจะวางเต็มแผ่นหน้า อีกสีหนึ่งก็จะมีโบอยู่ห้าเซนติเมตร ในส่วนนี้ก็ วางเท่ากันนะคะ แล้วค่อยมาพับแล้วก็ตัดออก ในส่วนของด้านหลัง ก็วางสองชิ้นแล้วก็ต่อกันค่ะ ส่วนที่ใส่ยางยืดก็ทำสับหลบเข้าไปนะคะ ใส่ยางยืดประมาณเกือบเกือบหนึ่งเซนติเมตรค่ะ เมื่อประกอบเป็นตัวเสื้อก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ชิ้นหน้าก็จะเป็นสองชิ้นแยกออกมาเลยค่ะ เวลาเย็บชายเสื้อ ก็แยก ออกมาจาก ชิ้นด้านในนะคะ แล้วก็ในส่วนของโบ ให้ตัดความยาว สามสิบเก้าเซนติเมตร สองชิ้น ก็สองเซนติเมตรนะคะ ความกว้าง ในส่วนของรอบคอ รอบวงแขน แล้วก็ในส่วนที่ป้ายด้านหน้า ก็ให้ใช้การกุ้นนะคะ ในส่วนของสายเดี่ยว ในช่วงรักแร้นะคะ ก็กุ้นมา รอบๆ แล้วก็ ผ่านเลยไปด้านหลังนะคะ เส้นจะเชื่อมกันค่ะ ความยาวประมาณ ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตรนะคะ ถ้าสั้นหรือยาวก็ตัดทิ้งค่ะ ในส่วนของด้านหลังเมื่อต่อชิ้นกันนะคะ ก็ให้ทำสาบหลบ หนึ่งเซนติเมตร เพื่อที่จะใส่ยางยืดเข้าไปค่ะ ซึ่งก็จะเป็นเสื้อแฟชั่นของตัวเองนะคะ มีอยู่ตัวเดียวในโลก ง่ายมากค่ะ ใส่รับหน้าร้อน รายละเอียดดิฉันจะเขียนไว้ใต้คลิปอีกครั้ง ขอบคุณที่ติดตาม ชอบใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ